สบายดีพี่น้องสุขูสุคนเขามาซื้อพักเลยพี่น้องเลยซื้อพัดเกลียร้อยมากับน้องทองมาเนี่ยทองมาตลาดมาเนี่ยไปไปซื้อพักได้ียังไงเลยเอาทองเลยพักกับซียเนาะมืึอนี้เอา,าเสียก๋วยเตี๋ยวเห็ออดเฟองเลยพี่น้องเออเอาทองเอาเอาเอาสองพันเนี่ยเด้อทองก็ไหนคนบ่เอาสองพันออ 2, พอแหละมันจะก,กินบ่หมด พากันมาหลอตลาดพี่น้องเลยวันนี้คนไล่ลายในตลาดเลเออสองพันห้องป้อมเขาลายบ่เนาออันนี้อันาขอเรนี่ก็้สา3เอ้ยพิ่ม4อันหาของเรานะคนเก็สามอันหาฮะไปไปไปอย่าเลย เอาไได้ซื้อล้วคือนอกไ้นองทองถือกระตาถือเอาเลยทองคูายนั่นน่ะจะคายนะไรก็คายไปผูหลอบึงพูกเราทั้งหอกบ้อนพูฮ้บัวะพาหมัดอะไรัวะพันบ่มัดช่องคู้บัวะพาได้หน่มใหม่ใหม่เลยเนาะหนุมใหม่เลนะยาและเขาไม่พักไรเลย ตลาดประแดงพี่น้องเลาะไปท้องเลาะยางรถเออมันกลองมามาตลาดข้งแรกโดนแล้วมักทั่วมักทั่วท้องมัดเท่าเรศมักทั่วเนยไม่บ่เลือกมันรุ่งเรื่องมันว่าสามได้บ่สามพันเด้อไปสองมัดหน้าทองเนาะมัดสามพัน โอ้ยม, 3, ยมัดสามพันอะไรคือจะก่อนสามันสิบบอะเอาละทองสามันสิบพันพี่นอ้องเลยช้กระตา เออเดี๋ยวข่อยจะถือซอยดอกตัวแล้วงงามหางกับมาใหน่ๆมาแต่บ้านเนี่มาตัวนี่งหืมซิปกระท้อนสี่ซิปเลยข่อยเออสามซิปนะเบิ่งนโดจังได้น่ะไปสิโกงเจ้าโกงดอกเนาะไปท้อนมัดนี่ไป ได้มกทัวร์อะไรเลือก็มกเรือกทวงอกเนาะปเเนาะเนาะทงเนาะเราใส่มดแดงลยอยู่เราพีเนนอมีเราเดยเอาสิน่ในห้องท้องเอาพังห้องป้อมน้ำเรามัดเ่อไดหองป้อมพันสองพันบ่ฮะเอาซื้อเี่โอ้สิบซื้อไปยังกระดักกรเดือกรได้โอ้

ให้เราขาให้มึงก่อนเออเออเออเอาสองมกเลยซื Shine, ้ออะไบันวมาลายออเงินแล้วหาพันั <t <t ่นคือวันน้อยน่้าน้องทงมาตลาดตุยไปไปวันนี้ยัง พักนี่สีโซ่เขาก็ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องตลาดตะลี่ครับค่ะม <eps> ันเป็นคนร้ายปกติค่ะมีทองมาเดินตลาดลยแล้วบุคอยมาจากเครือนักบัทองไปออกพี่ออกพี่ออกพี่วันไหนไปซื้ออะไรวันไหนได้ครบเลยทองออกนี่เออเออไปพูนไปซื้ออันหอมเทียวอยู่ใช่ปะ พร้อมเชี่ยวทงท่ด้เอาทงหนึ่งเลยค่ะเอาเราก็ว้าไทยนะฮะนาจาจาเพราอเราว้าไทยแล้วก็ว้าไทยนะาจาจาเราเออไอ้วยูหาท้องกันให้แลท้องใบซิบพันให้เราทอนมาเออโอเค ao à, ngân thon thịt heo mi là nó thịt heo là thịt nâu nghe heo cả, nát bò để có thứ xoài nhưng để nó may nó lầy nó mưa đá cả nó uông ừ, mưa nó ship phân bò này bò อัน15บได้บ่เอา2กระเตาะได้บ่เออเอาเอา2 ngan เด้อกุ้งแบบพี่น้องปอ a 15เลยอะๆๆซื้อกุ้งแล้วซื้อซีนซื้อกุ้งปอซิ้วน่นก็ซื้อก็ยังซื้อกุ้งเฮาก็เนาะก็ย่างมันกัวไว้กินไดปไข่ดเขาเอาลบ่นี่ โลเขาได้ไคบทแดงโลเเออพอซื้ออยู่ได้โลซนหาเนาะอริแรพได้แค่ก็โลเซนหาโลหนึ่งบ่อไหนอยู่ในทงนะเลยฟ้าลายอะไรลายเนาะโลซนหาแล้ว่ะมือไอยากเราไม่เม่อหเป็นปลาที่นองปลานาแหลมี่น้องเอ้ย phi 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 xin phi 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 เั่งดอดเราไปใส่เบ้อแม่จะไปใส่ลูกสาวดอนพี่น้อง่ายก็ใช่เลยเบ้อเดี yup. oh. ๋ยวเรามาเบ้อเห็นแต่ล hmm. yeah, ูกสาวสาวดอนพี่น้องเวลาแม่จะไปใส่จะซื้อผักเบ้อเอาซื้อขนมขบเลยฮะพันน่ะวางในกอนเถมเป็นแต่ลูกสาวไม่ได้เห็ดเวียกบ้อสนาง ห้นี่แหละพี่น้องลูกสาวคนปลูกไปเห็ดเบี้ยนใยายลื่นก็น้องทองเยอะท้องใหญ่กันเนาะใหญ่ลื่นลื่นบ่เออลื่นอยู่ได้เนาะเออเป็ดของขายเห็นบาทองลูกสาวดอนน่ะเห็ดของขายนั่นขดมโขลกขายดีบ่นางหิวเข่าบ่ทองก็หิวเข่าก็เลย kem khum sau nước sáo đòn thả păn, la hay ngân đấy na lục nó, hay ngân, ừ, ngân, <laughs> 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 ngân là bao lục, ơ nhỉ, em có thanh hay ngân rồi đấy, thóng zip này láo thóng, nạp nạp, đây đây ngân là, đòn phía nọ đấy, lấy กินขนมโกกแซ่ดองซื้อหายเลยขนมโกกขาก่อน,น,อนมวันนี้คนหลายเนวันอาทิตย์เนาะดีใจประทองได้มาตลาดเลยดนได้ปริมาณเนาะมาเปิดหูเปิดตากินกินเออโอ้ยแทนแบ่บบอกกินโลดกินหมดเลยก็ได้โลดคันยิ้แห้งกัน กินข้าวเช้าพี่น้องเฮามานี่ยามเช้าเฮายังบ่ได้กินข้าวเฮาสิเฮ็ดผอกินอ้าลืมซื้อโถงอกเดี๋ยว่อยไปซื้องอกทางนั้นทางนี้มีบ่เนาะทางนั้นมีถงอกเดี๋ยวไปซื้องอกก่อนเดี๋ยวแม่าอย่เด้ออกเด้อก็มาแล้วนี่กลูกสาวเนาะนนีเนาะซื้อหยังลูกสาวอ้ายลูกสาวแล้วก็ใหญ่เป็นสาวเนาะเด็กน้อย2คนน่ะเด้สาอยู่นําพ่อเพิ่นนํา ยายอยู่เพื่อนเนาะไปอีกเลยเออเออเราไปอีกเด้อพี่น้องเด้อไ,ไปแลกคือะไปไปมามาเนาะตามภาษาอะไรนี่ได้ไ,ดไรกระยามันแล้วแต่บุญวัตนาเอาเนาะสาวๆกะขี้เกลื่อนเลยนะพนะูดกับเจ็บป,ปาดก,กับตายเอาเองเดี๋ยวบอกได้ขายของขายดีอยู่ยวบอกซื้อซอยแล้วพิิแล้วั่นทองแซ่บบ่ซื้อซอยแล้วซื้อซอยแล้วตะกีนเนี่ยใบดีป้าลูกนี่ลูก ยาแล้วดอกเราอายมือแข็งอ่แข็งแล้วแข็งแล้วแข็งแล้วอายพี่น้องระยะเราเราเคยออกกล้องเลยเราอายเออได้สิสื่อเซ็นเพ้อรู้เท่าไหบ่ลาน่มสุดแป๊บเบ๋ออาโลหนึ่งเนี่เซ็นเฮ็ดเองบ่เซ็นเฮ็ดเองติ้นเออแซ่บกับ่บ๋ออ่อนกว่าเอาโลหนึ่งเด้อจ๋าเด้อ อันว่ามันอ่อนกว่าซื้อเส้นเตอร์ไปน้องเพรนได้ไข่ไข่แน่ละบอกเมื่อวานคนมาแวะบนแก้วเจนหวาถอดสลิมในซานมื่อนี้หัาเก้าฟื้นนอกดอนเนาะนอกเองได้เลยเอ้ยไปยืนดูนาหันหน้ามาดูนาเอ้ยหันหน้าหาป้ายนะลูกนี่นนะฮันป้ายงานดีเลยหันมาโลดอย่าไงไปเบนแม่คนสุดท้ายอายอย่าอย่าเพราะเป็นยามคนอาย เอาโลหนึ่งเด้อเสร็จนะใช่คุานขนมพอได้ขายเนาะเออมาซื้อคือนางตสอยนางคองตองมันมานะเห็นไอเตียงมาแล้วเมาไหะยางเรือออไอเตียงซื้อซอยตลอดเอาไก่ไก่หนึ่งมาเห็ดจังไลยเขาแกงเนี่ยแกงไก่ ขายขายไปสี่ธงเสร็จเหยื่อได้บ้าไอ้ตัวหนึ่งไอ้มาซอยเอาแนวมาได้ตึ้นคืนเลยเคยได้เมาส์ไรก็ซื้อซอยเมาสห้เนาะหลังจากขายไก่แล้วกันนอกเลยบ่านอินเทอร์เน็ตเลมเสียงจนแห็เนาะเสียงค่ะเรากับพ่อได้ขายอยู่กี่น้องเอ้ยนี่แหละแซ่บบ่วทองโดยคือบ่วสดดอนเข้าจืดสดดอนจืดแล้วเนาะพ่อได้ไปเรถไง แ,แมนแหละยากลูกยากลูกแม่ฮะอเออป้าเพป็นว่าเอาทองเอาไปให้เราในพันหนึ่งนะป้าเพป็นว่าห้องก็ปะสะปาเลยเนะาะ <laughs> เอาไปป้าอะ่าเนาะ ไว้เฮากษียณในเมื่อแล้วดอนเด้อชิมเมื่อเห็ดของกินของอยากก็ชิ้มให้เห็ดเอือกเห็ดเผือกกระสือน้องนัดนกนัดเสียดโรตีเราเป็นไนเห็ดโรตีเราเห็ดให้กินตลอดใส่ไข่น้ำเนาะใส่นมใส่ไข่ใส่นมนมมีแล้วไข่ก็มีแล้วอยู่กันนั่นอยู่ห้างห้ามเขาก็ไม่ได้เปิดแล้วด้วยค่ะเป็นอะไรเลยมันบอมเอนยุดก่อนเขาบ่อยอยู่เฮือนอยู่ซานเขาไปตลอดเยเขาก็ไปบ่อยอยู่ดอกก็เด็กน้อยกับไปหงหำห้องหินที่เมือเดชอบุาี อัดไปก่อนมันอยู่กับเพื่อนเฮาครับโสิีเรียดห้องคองเขาก็บ้บดบ่ได้เนาวเขากำมาห้องซื้ออยู่เายังบ่ได้ขายเอ้าขายดีด้อดอนเด้อในหน้าก่อนคลิปนี้ก็ลาบไปเลยนาอพี่น้องคนถูกไลค์คอมเมนต์มาหลับชมช่องแม่นอดแฟมิลี่